น้องสาวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวมาจากไหนกันครับ มาจากซีรีส์เรื่องอะไรครับ
อ๋อ พวกเรามาจากซีรีส์เรื่อง You Are My Sky จุดหมายคือท้องฟ้าครับผม
You Are My Sky จุดหมายคือท้องฟ้าครับ
แนะนำตัวแต่ละ เราก่อน
ครับผมปอเช่เล่นเป็นวีครับผม
สวัสดีครับผมเต้ครับเล่นเป็นทัพฟ้าครับผม
สวัสดีครับ ผมเสือครับ เล่นเป็นทรณินครับผม
สวัสดีครับผมบูมฐานะครับรับบทเป็นแสนครับ
อืม
สวัสดีครับผมจำครับผมรับบทเป็นอ้ายครับ
สวัสดีครับผมเฟิร์สครับรับบทเป็นพีทครับ
พูดดังหน่อยนะเพราะว่าใน face shield มันจะเสียงกล้องมันไม่ได้ยิน
ได้ครับผม
อ่ะ เริ่มเล่าเรื่องย่อที่มาที่ไปก่อนเรื่องย่อมันเป็นยังไงเกี่ยวกับอะไรใครเป็นตัวแทน
พี่เสือครับ
อ่ะ <laughs> ก็คือเรื่องของเราจะอยู่ในคณะของคณะวิทย์กีฬาก็คืออยู่ในมหาลัยนั่นแหละครับผมเป็นคณะวิทย์กีฬาซึ่งพวกเราทุกคนเนี่ยก็จะมีกีฬาที่เล่นแตกต่างกันไปใช่ครับก็อย่างคู่เราก็จะเป็นเล่นบาส
บาส ครับผมแต่ละคนก็แตกต่างกันไปครับอย่าง
อย่าง
วีหรือว่าเช่จะเล่นเป็นนักกีฬาวิ่งเหมือนกับเฟิร์สแล้วก็โดมก็คือคริสอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้มาบูมก็จะเป็นนักฟุตบอลครับส่วน
อ่า
ครับ
จัมป์ก็จะเป็นนัก
นักกายภาพ
กายภาพ
กายภาพก็จะแบบรู้เรื่องแบบสรีระร่างกาย
ครับผม
ใช่คอยนวดครับ
ใช่
แล้ว
ผม
ดูเรื่องกายทั้งหมดเลย
ก็มีน้องอีกคนหนึ่งน้องเพิร์สครับเล่นเป็นน้องชายผมเป็นนักกีฬาบาสครับ
ครับผมโดยเส้นเรื่องเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสามคู่ใช่สามคู่หลักๆก็จะมีแบบ แนวพี่น้อง support กันแล้วก็แนว
อ่า ตลก
โร
romantic comedy ครับ
comedy
romantic comedy แล้วก็ดราม่าใช่ครับผม
แล้วคู่นี้ก็จะเป็นดราม่าไปเลย
เอาแต่ละคนก่อนความยากง่ายของซีรีส์พอพูดถึงกีฬาปุ๊บทุกคนมี skill ด้านนี้กัน ดูหน้านิ่งมากเลยอะ
อ่า
skill ด้านนี้
เอาแต่ละคนก่อนแต่ละคนเล่นเป็นเล่นกีฬาอะไรบ้างแล้ว skill ด้านนั้นมีไหม
ผมกับเสือจะเป็นบาสครับเราคือเราสองคนน่ะเล่นบาสเป็นแต่ว่าก็เล่นเล่นผิวเผินที่โรงเรียนแบบเล่นเหมือนเล่นตอนกลางวันเล่นตอนเย็นเล่นเล่นเล่นอย่างเงี้ยครับ
อ่ะ พอเล่นเป็น ใช่ครับ
แต่ว่าพอมาถ่ายเนี่ยมันต้อง
มันต้องเก่งอ่ะต้องดูเก่ง
คือเราต้องเก่งครับเพราะเราคือนักกีฬาทีมชาติเราต้องเก่งมากเราก็เลยต้องไปเวิร์กช็อปกีฬาบาสลงตั้งแต่พื้นฐานใหม่หมด
ใช่
หยิบขึ้นมาพูดก็ได้หยิบขึ้นมาพูดก็ได้
เลยครับ
มันไม่ติดแค่ไมค์อย่างเดียวลูกโผล่มาลูก
เราต้อง ไม่ใหญ่นะ
แม่อันใหญ่
อ่ะ
คือเราสองคนเนี่ยก็เลยต้องไปลงพื้นฐานใหม่เลยทั้งหมดก็คือต้องแน่นหมดส่งลูกต้องเป๊ะชูตต้องเป๊ะท่าแบบต้องได้ให้หมดเหมือนเราเก่งมากครับ
ใช่ครับผม
จริงๆมันหนักใจมั้ย สำหรับเราอ่ะเพราะว่าเล่นเล่นปกติเล่นได้แต่ต้องเล่นยังไงให้แบบว่าออกมาแล้วมุมกล้องต้องดีอ่ะ
แรกๆก็นิดนึงครับเพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าเล่นเฉยๆแต่ว่าสุดท้ายคือเขาบอกท่ามันต้องได้ท่าต้องเป๊ะพุ่มกับบอกว่าท่าแบบก็คือต้องนักกีฬาทีมชาติจริงๆเลยครับ
ใช่ ใช่ครับผม
อ่ะคู่เราอ่ะเล่นอะไร
ของผม
ขึ้นไปได้ดึงไมค์ขึ้นมาอีก
ของผมก็เป็นนักฟุตบอลครับก็เล่นบอลอยู่แล้วครับปกติแต่คือเรื่องนี้ก็จะเป็นโฟกัสทางบาสมากกว่าครับก็ เล่นบอลนิดๆหน่อยๆครับผม
ครับ
ของผมนี่เหมือนกับไม่ต้องเล่นกีฬาอะไรครับผมจะเป็นเหมือนกับนักกายภาพบำบัดคอยดูแลผู้ที่บาดเจ็บจากการเล่นกีฬาอะไรเงี้ยครับผมก็
แล้วชีวิตจริงออกกำลังกายไหม
ชีวิตจริงก็ไม่ออกกำลังกายอยู่แล้วด้วยครับ
ไม่เลยแบบไม่เลย
<laughs> ไม่เลยแบบไม่เลย
ไม่เลย
ก็คือแค่เดินก็เหนื่อยแล้ว
ไม่ขยับตัว ใช่แค่เดินก็เหนื่อยแล้วครับผม
แล้วเรามี skill ไหมถ้าการเป็นนักกายภาพบำบัดมันต้องมีความน่าเชื่อถือต้องรู้ว่ากล้ามเนื้อไหนนู่นนี่นั่น
นวดทุกวัน
เออ
ทำไมเพื่อนหัวเราะอ่ะ
คือผมอ่ะนวดเขาไม่เป็นส่วนใหญ่จะไปนวดเองซะมากกว่า
นวดที่ไหนครับ
ไม่รู้นวดร้านปกตินวดแบบนวดตัวเออ
แถวนี้หรือเปล่า
มันอ่อนไม่ได้พวกคุณเนี่ย
ไม่
เพราะผมไม่ได้หมายถึงอะไร
อ่ะได้มันชี้นำอ่ะพี่ชอบ
อ้าวได้นะ
การชี้นำ พี่ชอบการชี้นำ อ่ะเราเล่นกีฬา
ผมเล่นเป็นทีมวิ่งมีปอร์เช่ด้วยครับผมแล้วก็มีคริส
คริส
ยังไม่มา
อ่ะเป็นร่างอวตารมา
ใช่ครับ ก็แบบเราต้องแบบฝึกให้แบบท่าจับส่งไม้ให้แบบให้ดูเซียนให้ดูเก่งขึ้นแบบท่าวิ่งอะไรก็แบบ ให้ดูแบบการขยับ
ให้ดูเป็นนักกีฬา
ใช่การขยับตัวให้เหมือนนักวิ่งมากขึ้น
ยากมั้ย
ก็ มันไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่ก็นิดนึงครับ
อ่า
ไม่ยากแต่ก็ยาก
<laughs> ใช่
ก็ยาก
ก็ยาก
ยากอยู่
นิดนึง
อ่ะแล้วเราอ่ะ
ครับ
ส่วนผมก็เป็นนักวิ่งครับก็อยู่ทีมเดียวกันแล้วก็จะมีคริสที่เล่นเป็นคู่ผมก็จะเป็นนักวิ่งเหมือนกันครับ
ปกติเราวิ่งมั้ยหรือว่า
เคยครับเคยแข่งวิ่งครับ มันก็
ยาก
ไม่ยากครับไม่ยาก
ยากสำหรับเรา
ไม่ยากครับแล้วก็คริสนี่ก็เป็นนักกีฬารักบี้ครับเขาก็วิ่งได้มันก็ ถ้าถ้ามันได้สุด
ขยับเข้ามาหน่อยลูก
ไอ้ภูมิก็วิ่งได้นะ
วิ่งอะไรวิ่งราว
อ้าว
คนมันวิ่งได้หมดนั่นแหละ
อะไรนะ
เออ จริงๆจริงๆนอกจากที่ต้องเล่นกีฬาในเรื่องต้องเล่นกีฬาแล้วต้องมีความเสมือนจริงเหมือนว่าเราเล่นเป็นจริงๆอ่ะ แล้วการแสดงมันยากไหมเหมือน acting อย่างเงี้ยแต่ละคนว่าไง
อ่ะ
อ่ะเต้ก่อนเลย
ก็เวลาถ้ามันจะเป็นซีนบาสอย่างเงี้ยครับส่วนมากครับถ้าถ่ายซีนบาสก็จะเป็นวันนั้นก็จะเป็นซีนบาสทั้งวันเลยครับก็ถ้าซีนบาสเรื่อง
ใช่
acting หรืออารมณ์ก็จะน้อยลงหน่อยเพราะว่ามันจะไปเน้นท่าเน้นการแข่งขันมากกว่า
ใช่
แต่ว่ามันก็มีจังหวะที่ต้องเล่นทั้งอารมณ์ทั้งเล่นบาสไปด้วย
ใช่ซึ่งมันแบบ
ก็แอบยากแอบงงเพราะบางทีเราอาจจะกังวลท่าครับแต่ว่าพอถ่ายไปสักพักมันก็จะเริ่มชินครับ
ใช่
อืม
ใช่จะเป็นแบบพี่เต้มากกว่าก็คือแบบก็คือบาสมันก็จะเป็นส่วนของบาสแต่ว่ามันก็จะมีแบบ
นิดนึง
การแสดงอารมณ์ผมว่ามันก็ไปตามแบบอารมณ์ตอนที่เราเล่นบาสใช่เพราะว่าแบบมันอารมณ์เหนื่อยก็คือเหนื่อยจริงๆเพราะเราเหนื่อยกันจริง
แต่ตามอารมณ์แหละ ใช่เพราะว่ารอบแรกๆมันก็จะ เขินๆงงๆหน่อยๆครับ
ๆใช่ใช่ ใช่ก็จะเป็นประมาณนั้นครับความมันก็แบ่งส่วนกันมากกว่า
อยากเล่นบาสท่าไหนที่รู้สึกว่าออกมาแล้วมุมกล้องดูดีที่สุดสำหรับเราสองคนน่ะ
เอาความจริงไหมฮะ
เอาความจริงสิวันนี้เราต้องเอาความจริง
เรายังไม่เห็นเลย
คือยังไม่ได้ดูเลยหรือว่ายัง
โอ้ยแต่มีผมชอบของพี่เต้เขาแบบหมุนไปหมุนมาเท่อย่างเท่เลยครับ
ซึ่ง
จริง
ถ้ามันออกมาแล้วไม่เท่อะ
จริงๆเขาทำจริงไหม
อะไรนะฮะ
เขาทำได้จริงไหมหรือว่า
ทำจริงครับเพราะว่าท่านี้ซ้อมเป็นอาทิตย์เลยจริงๆ
เพื่อน
จริงๆจริงๆฮะ
หมุนยังไงหมุนยังไง
มีแบบสับหลอกสับหลอกแบบ
แบบเหมือนต้องก้าวแล้วก็หมุนปุ๊บ
ใช่แบบเดาะเดาะอยู่ตีลังกาสามรอบ
แล้วปุ๊บแล้วก็ถอย
ซึ่งจริงในชีวิตจริงเต้เล่นได้จริงไหม
เรื่องการไม่มี ผมเล่นได้ครับแต่ว่าคือถ้ามันไม่ได้เป๊ะแล้วก็แบบไม่ได้เก่งขนาดในอย่างนั้นนะครับ
ใช่ใช่
อ่ะเราสองคนอ่ะเอาเดี๋ยวไปสิ
แต่มุมกล้องก็ช่วยนะ
เอ้ยเราสองคนอ่ะ
เขากระซิบกระซากอะไรกันเนี่ย
ความยากง่ายของเรื่อง
ไม่ทันเตรียมก่อนได้ปะ
ของ <laughs> ของผมก็ ของผมก็ไม่ได้แบบเล่นเยอะครับก็เล่นแบบท่า basic ที่ทุกคนเล่นได้อยู่แล้วครับก็แบบมีเก็บท่าแบบยิงบ้างอะไรบ้างทั่วไปครับผม
เราดูสบายมากเลยนะเราไม่มีความยากเลย
สบายครับชิวๆใช่
ถ้ายิงเป็นไง
เออ
ผมลุกไม่ได้อะพี่
หนูขยับว่าแต่ว่า take เดียวผ่านตลอดเลยสำหรับเรา
<laughs> อ่าใช่ครับผมค่อนข้างเก่ง
ฮะ ฮะ <coughs> ไม่พูดอย่างนี้
นี่ก็ ว่าจะดี
<laughs> ไม่ถ้าเป็นเรื่องเล่นอย่างอื่นอะผม take เดียวผ่านแต่ถ้าเป็นที่พูดยาวๆก็น่าจะหลาย take อยู่เพราะว่าจำไม่ค่อยได้
เอ้า
ก็กับกูนี่แหละ
<laughs>
แสดงว่าเรามีปัญหากับการเรื่องท่องบท
ก็ไม่ค่อยมีครับแต่มันจะมีปัญหากับผมมากกว่า <laughs> บทอะ
ไม่บูมเขาจะเป็นคนพูดเร็ว
ใช่ผมเป็นคนพูดเร็วลิ้นมันสลวนแล้วมาทีนี้ก็
ใช่ใช่ใช่ นี่มันสลวนสลวนคืออะไร
จะกลับคำ ก็ผมก็คิดไม่ทันเหมือนกัน
อ่าโอเค
ก็คือลิ้นพันกัน
ลิ้นพันกันใช่ฮะแล้วทีนี้มันก็เหมือนพูดอ่ะ
เหมือนกัน
ผมก็พูดจะแบบเอาหลังมาหน้าหน้ามาหลังเงี้ยสมมติจะไปไหนอ่ะพี่ไปไหนอย่างเงี้ยแล้วก็ไหนไปอะไรผมก็ประมาณนี้ครับ
อ่า จริงมี
ความเก่งขนาดนั้นเหรอคือย้อนแย้งในประโยคได้
ใช่ค่อนข้างที่จะเก่งเลยทีเดียวใช่ครับ
กี่เทคสำหรับเราที่เรา
โอ้ย
โอ้เยอะเลยครับ เป็น10
ไม่ถึงสามสี่เทค
รวมๆก็ได้อยู่นะ เออได้อยู่นะอ๋อก็ได้
เดี๋ยวพูดงั้นดีผมให้ผมดู
แต่ว่าเทคเดียวผ่านตลอด
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ใช่ให้ผมดูเก่งเลยเทค
เออ
เราเริ่มย้อนแย้งในตัวเองแล้วนะ
เดียวผ่าน
ก็เนี่ยย้อนแย้งแล้วเนี่ย ย้อนไปย้อนมาแล้ว
<laughs> เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ยครับเลยเนี่ยอยู่ในบทก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
เอออ่ะแล้วเราอ่ะ
ครับของผมก็ ที่ถามว่าเหมือนกดดันไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับมีความยากไหม
เรายากไหมบทเรา
ในบทเหรอครับ คือด้วยตัวของบทที่ผมรับอะครับก็คือตัวอ้ายอ่ะจะเป็นคนที่นิ่งๆไม่ค่อยได้พูดดังนั้นเนี่ยในบทก็จะแบบพูดน้อยๆแต่ว่าเน้นเหมือนกับ แสดงสีหน้าหรืออะไรอย่างนี้แทนครับผม
นายลองแสดงสีหน้าสิ
เอาหน้ายังไงครับ
เป็นหน้าไอ้บูม เป็นหน้าไอ้บูม
โหยง่ายเลยปะเพราะว่าทำทุกวันเลย
เฮ้ย ไม่ได้
อ้าวไม่ได้เหรอ
คุณต้องรักกันสิ
อ๋อต้องรักกันลืมลืมลืม
ลืมดิ
ครับแต่ว่ามันจะกดดันตรงที่เหมือนกับเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่เคยเหมือนกับที่จะเข้าเหมือนกับมีการแสดงหรือว่าเรียนการแสดงมาก่อนก็เลยจะกดดันในช่วงแรกๆครับผม
ต่อเลยเหรอ <laughs>
มันว่าเปิด
คิดว่าจะเปลี่ยนคำถาม
ไม่เปลี่ยนอันนี้ไม่ใช่ keyword
ของเราก็แบบตอนที่เราวิ่งก็แบบออกไปกลางแดดแบบกำลังเที่ยงตั้งแต่เช้าถึงเย็น แขนแบบเป็นรอยทุกคนไอ้คริสก็เป็นเช่ก็เป็นแบบเป็นรอยขอบเสื้อ
เป็นรอยแดดเหรอ
แบบ ใช่
แสดงว่าเรามีปัญหากับ location
<laughs> ไม่มีปัญหา อะไรนะพี่
เรามีปัญหากับ location ไม่ได้มีปัญหากับบท
ใช่เพราะว่าตอนวิ่งก็ไม่ได้ค่อยไม่ได้ค่อยได้พูดเท่าไหร่ ใช่ครับ ตอนพูดตอนพูดไม่ได้วิ่ง
ถูกแล้วถูกแล้ว
<laughs> ถูกแล้ว
จริงๆเรากันเนี่ยเข้าด้วยกันไหมเนี่ย
ยากไม่ค่อยได้เข้าด้วยกันไม่งั้น
ไม่เคยครับ
ถ้าเข้าด้วยกันแบบ
มีอยู่สอง
ไม่รู้เรื่อง
ซีนเดียวก็ไม่ผ่าน
คุยกันไม่รู้เรื่องครับ
ซีนนั้นทั้งวันที่ว่า
ใช่ฮะ
เออคนหนึ่งไม่ได้พูดคนหนึ่งก็พูดไม่รู้เรื่องเออ
คนหนึงก็พูดสลับกันไปสลับกันมา
เอออ่ะเรา
ครับก็ส่วนตัวของผมก็ อย่างวิ่งมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นมันแค่ติดที่ว่าร้อนบ้างมันใช้เวลานานบ้างเก็บนู่นเก็บนี่เยอะอะไรอย่างงี้ครับแต่ว่าบทของผมที่ยากจริงๆจะเป็นพวกซีนอารมณ์มากกว่าเพราะว่าคู่ผมกับคริสจะเป็นซีนอารมณ์เยอะมากครับ มันก็ มันเหมือน มันไม่ได้แบบมันไม่ได้เหนื่อยกายแต่มันแบบเหนื่อยใจอะครับมันแบบ
คือยังไงนะ
เหนื่อยใจ
เหนื่อยใจ
ครับ
เหนื่อยใจกับคู่เราหรือว่าเหนื่อยใจกับ
ไม่เหมือนแบบมันใช้อารมณ์เยอะครับ
อ๋อใช้พลังเยอะ
ใช่ครับ
เราต้องเคลียร์ตรงนี้เหนื่อยใจเดี๋ยวคือต้องจะเออ
เหนื่อยจิตนี่
เหนื่อยจิตอะ
เออ
มันต้องใช้คำว่าอะไรอะผมพูดไม่รู้เรื่องอะ
เออ
เนี่ยเขาก็พูดไม่รู้เรื่องพี่ไม่ว่า
ผมคิดคำไม่ได้อะ
เขาพูดรู้เรื่องเราพูดไม่ถูก เราอะ หมายถึงว่าเราเล่นด้วยกันแล้วบทมันเยอะมันทำให้เราเครียดเราหนักใจใช่ไหม
ประมาณนั้นครับประมาณเหมือน นั่นแหละครับ
อ่ะไม่งั้นพูดพี่พูดถามเลยเวลาเข้าซีนด้วยกันที่เป็น partner ด้วยกันเราคู่กัน
ครับ
มันจะต้องจูนกันยังไงบ้างสำหรับคู่เรา
เหมือน น้องก็น้องกับผมก็สนิทกันอยู่แล้ว มันก็ไม่ยากครับเข้าด้วยกันมันแค่เหมือนอารมณ์ของ storyline ของพวกเราอะครับ มันจะ เน้นไปทางแบบดราม่าแล้ว มันก็เออ
อย่างคู่เราแตกต่างจากคู่อื่นของคู่ยังไง
พูดยังไง คู่นี้เขาจะเป็น comedy แบบ
โคทึ่งโบบะ
แบบหวานหวาน
หวานหวานอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โบบาโบบา
คู่นี้ก็จะ
จะเป็นออกแนวเหตุผลพึ่งพาซึ่งกันและกันครับ
อืม
ของเราก็คือร้องไห้อย่างเดียว
คู่นี้คือผิดศีลธรรมครับ
เฮ้ย
คู่เราคือผิดศีลธรรมครับ
ดราม่า
ผิดศีลธรรมครับดราม่าอะไรอย่างงี้
คอนฟ lict เขาจะเยอะกว่าคู่อื่น
คือคอนฟ lict เขาหลักๆก็คือจะมีพี่สาวเขามาเกี่ยวด้วย
อ่าแล้วมันทำยังไงมันต้องคุยยังไงเพราะเขาเล่นดราม่ามากๆเราแล้วยิ่งเป็นนักแสดงใหม่มันต้อง คุยกับคู่เรายังไง buddy เราอะ
ก็จะมีเหมือน acting coach ช่วยด้วยครับแล้วก็มีผู้กำกับมาช่วยครับเขาก็จะช่วยบิวทั้งคู่ แล้วก็แรกๆมันก็ยากหน่อยแต่ว่าเล่นไปเรื่อยๆมันก็ได้ครับ
เฮ้ยแต่น้องเก่งครับน้องเก่ง
ใช่บทนี้ยากครับบทเช
อย่างคู่เราอะ
อย่างคู่เราสีเหลืองเอาไหม คู่ผมสองคนนะครับ ก็แรกๆก็จะ เหนื่อยๆหน่อยครับแต่พอเล่นไปสัก
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยหน่อย
ไม่รู้ใช้คำว่าอะไรดีครับก็คือเหมือนจะมันจะแบบ
เรื่อยๆก่อน
เรื่อยๆแบบก็อาจจะมีแบบติดขัดบ้างแต่พอหลังๆพอเล่นกันบ่อยๆแล้วมันสนิทกันมากขึ้นครับมันคลิกแล้วมันก็ไปได้ราบรื่นดีครับ
คลิก ใช่ครับ มันพอมันคลิกแบบที่พี่เต้บอกทุกอย่างมันก็ง่ายขึ้นง่ายขึ้นไปหมดแล้วเราก็สนุกกับการทำงานมากขึ้นครับผมมันก็น่าจะ ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น
อืม
ใช่จะเป็นประมาณนั้น
อย่างคู่เราโบ๊ะบ๊ะเป็นไง
ของพวกผมมันก็เหมือนในบทมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวผมอยู่แล้วครับมันก็โบบะ อะไรนะ
เปล่าเปล่าเนี่ย
ไม่เปล่าไม่ได้นินทา
เออระยะเผาขนด้วย
เออ
เอออะไรครับเนี่ย
ยังไงมันโบ๊ะบะยังไงสำหรับพวกเรา
มันเป็นการแบบเล่นมุกอะไรเงี้ยมันเป็นการแบบใส่มุกเสียวๆให้เขาอะไรเงี้ย
อย่างชายเมียง
เชียงใหม่
เฮ้ย
นี่เสี่ยว
เอาไปก่อนคิดออกแค่นี้
แสดงว่าเป็นเล่นเป็นตัวเราเองเลย
ก็ไม่ตัวเองครับเพราะว่า
ใช่
ในเรื่องมันกระล่อนอะไรอย่าง
ตัวเอง
ใช่ใช่ใช่
เงี้ย
เพื่อนนอกเรื่องหรือเป็นตัวเอง
อันเนี้ยใช่เลย
เราย้อนแย้งเขาเนี่ย
เมื่อกี้บอกว่าเป็นตัวเอง
โดนถูกกระทำอีกแล้วอ่ะ
เออเห็นปะ
ถูกกระทำอีกแล้ว
<laughs> เป็นไงรู้สึกไงกับตอนโดนลุม
ชิว
เออแล้วเวลาเล่นด้วยกันมันต้องยังไงเพราะเราต้องเล่นเป็น comedy คู่กัน
ๆก็เป็นแย่เขาอ่ะใช่ครับเพราะเหมือนเป็นแบบลบตัวลบอะไรอย่างเงี้ยแล้วผม
คนหนึ่งหน้านิ่ง
คือเหมือน
ก็เป็นตัวบวกเพื่อจะแบบว่า
ตัวลบเหรอ คือเหมือนของผมอ่ะผมอาจจะนิ่งๆแล้วเหมือนกับน้องเขาก็จะคอยตื้อคอยหยอดผมเพราะผมแบบไม่เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบตื้อมาเรื่อยๆจนวันหนึ่งที่แบบเออตัวของผมก็เริ่มเปิดใจให้อะไรเงี้ยครับผม
น้ำหยดลงหินทุกวันหินบอกรำคาญ
มีแฟนใหม่
หินบอกลำคาญ
อ่ะอยากพูดถึงเรื่องนี้เพราะมันเป็นซีรีส์วายหลายคนต้องคาดหวังกับฉากโรแมนติก
ครับผม
เป็นยังไงบ้างอยากให้ spoil นิดนึง
ก็เรียกได้ว่าดูดดื่มครับผม
ดื่มเลยเหรอ
ดูดดื่มเลยเพราะว่า ก็เหมือน อยากรู้สึกว่ามันเป็นฉากหนึ่งที่สำคัญครับผมแล้วมันก็เป็นจุดพลิกในเรื่องหนึ่งครับ
ใช่
ในส่วนของพวกเราเนอะทางนั้นก็เลยเหมือนกับอยากให้มันออกมาดีครับผม
ใช่
แป๊บนึงนะครับมันต้องกดเปิดไป
ไม่ต้องมันต้องกดลงมาสิลูก
อ้าวเสือเนี่ย
ถ้ากดขึ้นมามันจะไม่มีเสียงต้องกดลงมา
ตอนนี้ยังมีเสียงอยู่ไหมครับ ขอดูหน่อยได้ปะ
อ่ะมีเสียงไหม
อ๋อถูกแล้ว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 
อ้าวสรุปที่พูดมาไม่มี
จำไม่น่าเล่นเลยไม่ยังไม่ได้ไปกดอะไรเลย
อ๋อโอเคโอเค
เอออ่ะเดี๋ยวพูดถึงฉาก love scene แล้วกันคู่ไหนดูดดื่มสุดถ้าให้โหวตนะ
โห
อ่ะเราเป็นคนกลางสุด เราเห็นคู่ไหนดูดดื่มสุด
มึง
ดูดดื่มสุด
ดื่มดูดเฮ้
love scene แต่ละคู่ให้เราวิเคราะห์สามคู่เนี้ยเราว่าคู่ไหน
เห็นไหมเคยเห็นไหม
เคยเห็นหรือเปล่า
ไม่เคยอ่ะเคยเห็นแค่
เคยเห็น
เอ้า
คู่นี้อ่ะ
ไม่เคยเห็นสองคู่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับเพราะผมก็ไม่เคยเห็นคนอื่น
ยังเห็นไม่หมดเลยอะ
ว่าดูดดื่มกันยังไงแบบว่าแบบเขา love scene กันยังไงบ้าง
เคยเห็นคิดเช่แล้วก็บูมจำอ่ะตอนที่ไปทะเล
งั้นลองเทียบกัน
เออ
เที่ยวกันเหรออันนี้ดูรุนแรง
เราชอบแนวแบบว่านี่เหรอเข้าใกล้ที่มือเหรอ
ผม ไม่ใช่ครับไม่เคยขนาดนั้นนะ
อันนี้ดูรุนแรง ไอ้นี่ไงวันสุดท้ายไง
ใช่วันสุดท้ายไง
มันไอ้นี่ไงเขาเรียกว่า
เออจริงจริง
เผื่อคัดไง
อ๋อคือ จริงๆอ่ะในฉากอะครับตอนที่ถ่ายที่ตัวเฟิร์สเห็นอ่ะ จริงในฉากอ่ะต้องไม่ดูดดื่มจะต้องแบบนุ่มๆแบบสบายๆมูหลาเลย
เขาเรียกอะไรนะ มูลาดหรืออะไรนะ อะไรวะคำนั้นอะ <laughs> ชื่ออะไรวะ
กระโชกโฮกฮากไม่ใช่
ไม่ใช่คำที่พี่เขาบอกผมบอกว่าอะไรนะ ไม่เอาแบบจูบแบบนั้นอะ จูบแบบนั้น
คือจูบแบบละมุนหรือว่ายังไง
ใช่จริงๆมันต้องละมุนครับแต่มันอะเข้ามาแบบหวบหวบหวบแบบเหมือนจะกินผมเข้าไป
ใช่เขาไม่ให้จูบแบบละมุน
เลย
อ่ะ
คือแบบผมดูหน้า
กระซวกเลยเหรอ
ใช่มันคือ
มอคือขนลุกอ่ะ
ไม่คือนี่ไงผมถ่ายเผื่อแบบเทคไงแบบจะได้ให้เขา
อ๋
อ๋อ
เลือกว่าแบบ
อ
ให้ผู้กำกับให้พี่เขาเลือกว่าอยาก
ใช่
ครับ
ใช่
อารมณ์แบบไหน
อ่ะใช่ครับ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
แล้วคือ
ไปหลายรอบเลย
ที่เขาบีบมาก็คือบอกว่าเฮ้ยขอแบบ นุ่มๆแบบ
โรแมนติก
ละมุนละมุน
โรแมนติกอยู่ดีมันก็แบบ ซัดปากผมผมก็แบบอะไรวะตั้งตัวไม่ทันเลย
แล้วสรุปคือไม่ใช้สักอันเลย
แล้วสรุปเขาเลือกซีนไหน
เออไม่ใช้เลย
ไม่ใช่สักอันเลย
เขาเลือกซีนไหนของคู่เราอ่ะ
เขาไม่บอก
ยังไม่รู้เขายังไม่
เขาไม่บอก
เขาไม่ได้บอก
บอก
ครับต้อง
เขาไม่
ครับ
รอดู
ให้เราดู
ต้องรอ
ไป
เลย
ดูฮะ
พร้อมกันครับผม
ใช่
เอออ่ะแล้วถ้าเป็นคู่เราอ่ะ
ของเราก็จะมีนะ
มีครับมันก็มีหลายอารมณ์ครับเหมือนปรับอารมณ์ไปตามแบบ ตาม EP ตามซีนครับผม
ใช่ความรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อย
เราก็ไม่ถึงกับ รุนแรงกระโชกโคกห้าแบบไอ้บูม
ๆไม่เออใช่ไม่ถึงขั้นบูม
คุยกัน
ของเราจะเป็นแบบ
บนทางด่วนอะไรเงี้ย
ใสนิด
ใช่ใช่แต่ของเราก็จะมีแบบเป็นการ
ๆก็นั่นแหละ
เออนั่นแหละไม่รู้อธิบายยังไงจริงๆต้องรอดูเพราะว่ามันแบบ
ต้องรอดูไม่รู้จะอธิบายไงครับ
เออ
มันดื้อครับมันดื้อเขาเรียกว่าฟินจิกหมอนแตกอ่ะ
ฟินจิกหัว
เฮ้ยจิกหัว
อืม
มันเล่นอะไรวะเนี่ย
อ่ะแล้วคู่เราอ่ะ เรามีดราม่าเรามี
อะไรวะเนี่ย
love scene ไหม
มีครับมี
เหนื่อยคิดนานนะ
ไอ้เท่ยังไม่ตื่น
<laughs> อธิบายยังไงดีอะ
ของเรา love scene แบบไหนใน
เบา
ที่เขาบีบมาที่ผู้พี่ผู้กำกับมาอยากให้คู่เราเป็น love scene แบบไหน
ๆกล้ากลัว
มันเหมือน
อ่ะแอบแอบเป็นแอบ
แอบแอบกล้า
แอบใช่
แอบ
กล้ากล้ากลัวกลัว
ต้องเรียกว่าแอบใช่ประมาณนั้นฮะแบบ
ดีไม่ดีดีหรือไม่ดี
แอบแบบไหนแอบแบบไหน มันเป็นคู่เราที่เป็นคู่ที่อะไรไม่ที่บ้านไม่ยอมรับหรือว่ายังไง
เป็น คู่ผมเป็น
อ๋อ
คริสมีแฟนอยู่แล้วซึ่งแฟนเป็นพี่สาวผม
อ่า
อ๋อ
มันก็เลยจะแบบกล้ากล้ากลัว
มันก็เลยแบบ มันก็เลยไม่รู้ว่าเราควรไปต่อหรือว่าเราควรถอยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
อืม ถ้าพี่ถามว่าอยากให้ขายซีรีส์วายเรื่องเนี้ย คิดว่าเรื่องเราแตกต่างจากซีรีส์วายเรื่องอื่นยังไงบ้างตามความรู้สึกที่เราเล่นมา เพราะถ้าพูดถึงซีรีส์วายทุกคนรู้สึกว่ามันก็เหมือนกันทุกเรื่องแต่ถ้าพี่ถามเราเรารู้สึกว่าเราแตกต่างจากคนอื่นยังไงบ้าง
ของเราจะมีความเข้มข้นมากกว่าเพราะว่ามันจะเป็น storyline ที่มีสาม คู่ที่ไปคนละทางกันหมดเลยแต่ว่าจะมารวมอยู่ด้วยกัน ประมาณนั้นครับ
ก็คือ character คนละคู่เลย
ใช่ครับแต่ละคู่มันก็ไปใน way ของมันเองอะครับ
อืม
แล้วคือก็มาเชื่อมกันแหละครับแล้วก็ ซีรีส์เราก็จะมีเรื่องเน้นไปทางกีฬาด้วยครับก็อย่างสมมติคู่ผมเรื่องบาสก็คือจะเน้นบาสหลักเลยคือมันจะเป็นการแข่งขันบาสแบบ
ใช่ครับผม ดุเดือด
ดุเดือดก็คือแข่งจริงๆเหมือนแบบมีเรื่องบาสเข้ามาเกี่ยวข้องจริงๆแบบเยอะมากครับผม
ก็คือสั้นๆง่ายๆคือดูเดือดและดูดดื่ม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่าใช่ครับผม
เออ อย่างไรคนโฟกัสเรื่องที่เครื่องแต่งกายของเราเพราะว่า teaser ทุกคนนุ่งเกงขาสั้นหมดเลยยกเว้นเราใช่ไหมนุ่งเกงขายาว
ใช่ไหม
คุณหมอเป็นคุณหมอกายภาพ
อ๋อใช่ครับเพราะผมก็จะ
ทำไมเราจำ character เราไม่ได้ลูก
ลืมแล้วเนี่ยลืมแล้ว
ใช่ ลืมแล้วเนี่ย
เอ้า
เล่นเป็นใครนะ
อ๋อในโปสเตอร์ใช่ไหมครับ
เออใน teaser ที่วันนั้นที่แถลงข่าวอ่ะทุกคนเขานุ่งเกงขาสั้นหมดมีเราคนเดียวนุ่งขายาวอ่ะ
อ๋อใช่ครับก็คือเหมือนกับของเพราะผมอ่ะไม่ได้เล่นกีฬาไม่ได้ออกไปเหมือนกับ ต้องเล่นอะไรเหมือนคนอื่นผมนะครับจะคอยอยู่ในห้องแอร์คอยมีคนบาดเจ็บมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไม่ต้องแบบใส่กางเกงขาสั้นใช่อ่านหนังสืออย่างเดียว
อ่านหนังสืออย่างเดียว
แล้วทุกคนเป็นไงบ้างพอนุ่งเกงขาสั้นทั้งเรื่องมัน
โล่งครับ
มันก็เป็นมันเป็นชุดกีฬาที่แบบสบายดีครับผม
เย็น เย็นดี ใช่ เย็นสบาย
ของพวกผมอะโล่งสุดแล้ว
ใช่จะเป็นแบบนักวิ่งก็จะเป็นขาสั้นแบบนักวิ่งก็ปกติใช่ของเราก็จะเป็นกางเกงบาส
นักบาสก็ปกติครับ
ใช่ครับผม
แต่ชุดมันก็สบายดีครับ
สบายดีครับสบายกว่าเรื่องอื่น
เวลาใส่ถ่ายทั้งวัน แต่ที่ งงอยู่อย่างเดียวเลยที่กองก็คือ ชุดอย่างนั้นนะครับขาสั้นวันนั้นจะหนาว
ๆใช่
แต่วันไหนชุดแขนยาวขายาวชุดนักศึกษาร้อน
ออกแบบ
ออกแดด
แดดเลย
แต่ว่าพอชุดกีฬา มีแอร์
มีแอร์
หนาว
อ่ะถ้าพี่ให้เมาส์กันเพื่อนๆในกลุ่ม คิดว่าใครเป็นตัวโจ๊กที่สุดตัวน่าแกล้งที่สุดอ่ะ
เอาตัว
ตัวหน้าแกล้งเหรอฮะ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
นี่ครับเป็นคุณจำครับผมเป็นบุคคลที่ทุกคนรัก
ขอบคุณทุกคนนะครับ
เป็นตะมูตะมีอะมันเหมือนแบบ
บุคลิกน่าแกล้งครับ
เหมือนหมีที่แบบหน้าขยำ มันหน้าแกล้งตลอดเวลาแบบ
มึงคิดคนเดียวแล้วแหละหมีหน้าขยำ
น่าขยับ
จริง
หมีตรงไหนเนี่ย
เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนแรก
อ๋อตัวใหญ่ๆนะครับแต่ก่อนก็เหมือนกับจะอ้วนกว่านี้หน่อย
อันนี้คือเราผอมลง
ใช่ครับผมลดน้ำหนักลงนะครับ
ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆคือจำจะเป็นที่รองรับทางอารมณ์
ๆที่รองรับอารมณ์
ใช่
<laughs> เวลาโดนดุมาก็อุ๊ยหงุดหงิดว่ะ
คือเอาคืน แล้วใครเป็นตัวหน้าวุ่นวายสุด
วุ่นวายสุดไม่มานะวันนี้
น่าจะ
เป็นคริ
ใครอ่ะ
คริสครับ
สครับผม
จะเป็นคริสครับ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นน้องเล็กสุดที่แสบสุดนะฮะ
คือตอนแรกคริสมัน เงียบที่สุดเหรอครับ
ใช่
ใช่
สักพักนะครับพอสนิทกันเยอะขึ้น ไม่หยุดไม่หย่อนปลดปล่อยตัวเอง
ไม่หยุด จริงฮะ
ตอนแรกกลัวแม่ว่าเวอร์
ไปส่งตัวเองเลยเหรอ
ใช่ครับเป็นตัวของตัวเองครับ
มันจะคอยแบบชอบมาแกล้งคนอื่นอะไรเงี้ยครับผมชอบมาแหย่แบบใครทำอะไรอยู่ก็คือแบบเข้าไปสะกิดเข้าไปจักจี้ไปแกล้งอะไรเงี้ยตลอดเวลาครับผม
ใช่ครับใช่
แบบอย่างเมื่อวานผมไปถ่ายงานกันก็ ยืนถ่ายอยู่กันปุ๊บมันก็เอานิ้วมาลูดตูดผมเงี้ยแล้วผมก็กระโดดขึ้นมาอย่างเงี้ยผมก็ต้องมาถ่ายใหม่แล้วมันแกล้งทุกคนเดินอยู่ก็ไปจับของเขาบ้าง
ทุกคน ทุกคน
เออตอน
แล้วมัน
<laughs> ชอบไปแย่
แรกพี่คิดว่าเป็นเรานะน่ะ
ไม่ใช่ผมเป็นคนดีนะพี่
ไอ้บูมนี่ลองลงมาครับ
ใช่ครับถ้าลองมาก็คือเนี่ยแหละครับที่ชอบแกล้ง
ผมไม่ได้ชอบแกล้ง ผม
แล้วชอบอะไร
ชอบอะไร
อยากระบายอารมณ์เฉย
อ๋อ
ชอบอะไร
อะไรนะ
ชอบไปจำ
เอ้ยกิมิโนโตะกันนะโน
อ่ะเป็นยังไงแล้วจะ on air แล้ววันที่8ใช่ไหม
ครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นอยู่แล้วเพราะว่า
ตื่นเต้นมาก
เราก็ถ่ายมาเป็นปีกว่าจะได้กว่าจะเสร็จ
เกือบ 30 ปีอ่ะ
จริงตั้งแต่หนุ่มๆอ่ะ
อายุยังไม่ใช่3เลย
เออโอเค
มันนานขนาดนั้นเหรอวะซีรีส์วายเรื่องนึง
ถ่ายไหนท้องแม่พี่
เป็นปี ตั้งเราหยุดโควิดด้วยแล้วก็
เราหยุดไปสองรอบ
ใช่หยุดไปสองรอบแล้วก็กลับมาถ่ายใหม่วนไปวนมา
อ้าวแล้วเราจะ continue เหรอ
เอิ่ม
ร่างเราอ่ะ
ก็ขึ้นขึ้นลงลงก็บอก
ไม่คอนครับไม่คอนแต่หัวจะหลดเท้าเลยเอ้า
คอนเราต้องบอกเขาว่าคอน
อืม เอาใหม่ครับคอนครับผมเพราะว่า
ไม่ทันแล้ว
อ้าวไม่ได้เหรอไม่มีตัด
ไม่ทันแล้ว
อ๋อนี่คือไลฟ์เหรอครับ
ใช่
อ๋อเพิ่งรู้
เอิ่มตกลงเอาคำตอบไหนดีครับ
ไปสองรอบอ่ะความ continue เป็นยังไงบ้าง
คือ ก็จะมีไม่คอนบ้างเล็กน้อยครับบางจุดเฉยๆอย่างแบบร่างกายกับผมครับผม
ผมครับผม
แบบช่วงผมอะไรเงี้ยที่แบบจะยาวเพราะมันหยุดนานนะครับกว่าจะได้ถ่ายกลับมาถ่ายก็แบบ4-5 เดือนเลยอะไรเงี้ยครับ
อ่ะงั้นพี่ถามเริ่มถ่ายเมื่อไหร่เริ่มถ่ายเปิดกล้องครั้งแรกอ่ะ
โอ้
กรกฎา
กุมภาปะเอ้ย
กระดักกระดักกระดักกระดา
เอา
ไม่รู้จำไม่ได้
มิถุนาประมาณมิถุนากรกฎา
รู้รู้
มิถุนาครับพี่เต้บอกว่ามิถุนา
อ้าวแล้ว ครับผม
มิถุนา 64
หรือเปล่าไม่รู้ครับ
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
เอาไปก่อน
แล้วก็หยุดไปช่วงเดือนเท่าไหร่
ใช่
หยุดหยุดถ่ายถ่ายครับประมาณแบบถ่ายประมาณ3-4
โห
ซีนก็หยุดอีกอะไรประมาณนี้
ก็คือหยุดกรกฎาสิงหากันยาไป
ครับ
ผมก็จำไม่ได้นะ
เพิ่งมาถ่ายใหม่ตอนสิ้นปีป่ะ
จำไม่ได้
โหจำไม่ได้เลยครับเพราะหยุดมันหยุด
น่าจะใช่ครับ ช่วงก่อนสิ้นปี
หยุดเปิดเปิดบ่อยอะครับผม
กลับมาถ่ายใหม่คือช่วงกันยาครับปลายกันยา
หยุดเปิด <laughs> คืออะไรอะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ข้ามมาจนถึงพฤศจิเนี่ยครับ
อ่ะให้ฝากจะได้ดูวันที่8แล้วมีทั้งหมดกี่ EP
12 ครับ
12ครับผม
อ่ะให้ฝากความน่าสนใจเป็นยังไงบ้าง
เกือบ 8แล้ว
ก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง You Are My Sky จุดหมายคือท้องฟ้า
ลืม
จำไม่ได้
ลืมแล้ว ลืมแล้ว
ติดติด
ไม่ได้ถ่ายเรื่องเดียวกัน
อ่าครับ
อันนี้พฤษภาอันนั้นกุมภาอันนั้นมิถุนา
เอาใหม่
เอาใหม่คัดหนึ่ง
หนึ่ง
เออ
สองสาม
สองสาม
ใหม่ไม่ได้แล้วครับเขาไลฟ์
เอาใหม่ไง
EP 1เขาตายไง
หนึ่งสองสามเรื่อง
ครับก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง You Are My Sky จุดหมายคือท้องฟ้าด้วยนะครับผมก็พวกเรานะครับก็คือเต็มที่มากๆไม่ใช่แค่พวกเรานะครับก็คือยังมีทั้ง
ผู้
เบื้อง
ผู้จัดแล้วก็
จัด
หน้าเบื้องหลัง
ทางทีมงาน production ต่างๆด้วยครับผม
ทีมงาน on air วันไหนครับ
on air วันที่ 8 มกรานะครับเสาร์นี้ตอน 4 ทุ่มครึ่งครับผม
อ่า
ทางช่องวัน 31 แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้
ครับ
1 ชั่วโมงทาง VTV ครับผม
อ่า
ครับผมก
หมดแล้วครับคนอื่นไม่มีพูดแล้วครับ
ครับผม
็ฝากด้วยฝากด้วยก็คือทุกคนตั้งใจนะจริงๆ production เรื่องพวกเราคือแบบ
แล้วก็ฝากพูดด้วย ใช่ฮะ ปังเวอร์
ปังสุดปังของปีนี้เลยบอกเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แบบ
อยากให้ดูครับเพราะว่าเนี่ยอย่าง EP แรก วันเสาร์เนี่ยซีนที่เปิดเนี่ยอยากให้ดูมากเลยเพราะมันยิ่งใหญ่มากเลยครับ
ใช่
ยิ่งใหญ่จริงครับ
ตื่นเต้นที่สุดแล้วที่แบบ
ใช่ครับ
ดูแบบใช้ energy เยอะสุดอะ
ใช่
ใช่ครับเพราะว่าเราแบบเป็นคณะวิทย์กีฬาไงเราจะเปิดมาพร้อมกับพลังงานที่แบบทุกคนจะแบบ
ใช่ เต็มเปี่ยม
เต็มที่ไปกับเราแน่นอนแบบดูแล้วแบบรู้สึกได้ถึงพลังงานแน่นอนครับผม
ใช่
ก็คือขบวนพาเหรดเลยเหรอ
อุ้ยยิ่งกว่า
โอ้ย
ยิ่งกว่า
โดดจากชั้น20ป่ะ
เอ้ยไม่อย่า spoil
เอ้ยอย่า
ถ้าไม่มีนะเดี๋ยวจะแอบไป
<laughs>
กระโดดลงมานะ แล้ววิ่งออกไปรถชนเนี่ยเราเนี่ย
โอ้โหโหดร้ายเวอร์
โหดร้ายมากพี่
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากครัับ
บ